กลุ่มนี้นะคะ
เท่าไหร่
ตรงนี้ล่ะ สิบ
ผู้ชายหนึ่งคนสิบ
หนึ่งสองสามสิบเอ็ด
สิบสิบสองสิบสองบาท
สอง สองบาท สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
เจ็ดสิบห้าสตางค์
เออเป็น
แล้วกลุ่มนี้นะคะ
กลุ่ม
นี่ล่ะนี่ล่ะ
สี่
กลุ่มนี้กลุ่มนี้
สิบ
เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยวเอาใหม่ น้องไม่ได้กลุ่มไหน เอาไป
สิบห้า
ยี่
สิบสิบห้า
ออกผู้หญิงเออ เดี๋ยวเดี๋ยวสิบสิบห้าหนึ่งสองสามสี่สิบแปด
หก
สอง
หนึ่งสองสามสี่สิบเจ็ด
สี่เจ็ด
สิบเจ็ดบาท
เจ็ดบาทห้า
ห้าสิบตังค์เหลืออีกเท่าไหร่ห้าสิบแล้วอีกเท่าไหร่
จะมีกลุ่มสตางค์ไหม
มันเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าสตางค์
กลุ่มนี้ไหนบ้างคะไหนบ้าง
อ่ากระเทยเป็นห้าบาทครับกระเทยห้าบาท
ถ้า ถ้าถ้าอีกเป็นผู้ชายก็อาจจะหก เอาพวกนี้คือว่านี่นี่อย่างนี้
อ่าเอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่วงกลมไม่มีไม่มีใครครบนะครับ
เริ่มใหม่
ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรพี่จะบอกให้
เอาเราเป็นวงกลมเหมือนเดิม
ออมเงินออมเงินให้ดี
ออก
ออมเงินให้ดี
ผู้ชายเป็นเหรียญบาท
ผู้ชายนั้นเป็นเหรียญบาท
ผู้หญิงเห็นกาเป็นห้าบาท